คุณดีแล้วก็ต้องทำดีกันด้วย
ใช
อย่างเช่นวันนี้น้องสาวของเราก็ไปทำความดีเป็นจิตอาสามา
่ อื ม ค่ะ
วันนี้ไปทำอะไรมานะคะ
อ่าเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
วันนี้ก็ไป วันนี้หนูไปที่
อืม
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
โอ้โหอยู่ที่
อ๋อเป็นอะไรมาก
เต็ม
ปทุมธานีนั่นนะคะ
ค่ะคลองหลวงค่ะ
เอาไปคลองหลวงเลย
คลองหลวงเลยอ่ะมาดูกันบ้างดีกว่าว่าให้น้องสมายพาทัวร์หน่อยค่ะวันนี้ตามที่ต่างๆนี่หนู
ที่นั่นมียังไงบ้าง อ่ะ ดูภาพ
ตอนนี้เดินไปไหนคะกำลังเดินไปไหนคะลูก
ตอนนี้กำลังจะเดินไปหาน้องๆค่ะ
อ๋อ
อุ้ยเขาทำอะไรกันคะน้อง
สวัสดีค่ะ สมายเดอะสตาร์แปดค่ะ
ค่ะ
วันนี้สมายก็มาร่วมทำกิจกรรมกับรายการสองสาวเล่าเรื่องนะคะ ตอนนี้สมายก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ในตอนนี้นะคะ สมายก็จะเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าวันนี้สมายจะทำกิจกรรมอะไรตามเข้าไปกันได้เลยค่ะ
อ้าวทำอะไรคะนี่
น้องว่าทำไมทำอะไรคะเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ตอนนี้กำลังไปหาน้องๆค่ะที่น้องๆมาจากโรงเรียนธัญญะ
พี่ก็มาร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะ ก็อยากให้น้องๆร่วมสนุกกันกับพี่ด้วยพี่ก็อยาก
อ
ตรงนี้
จะสนุกกันกับน้องๆด้วยนะคะ
ืม
ค่ะ นี่มีน้องๆมาร่วมทำของเล่นด้วยกันด้วยใช่ไหมคะ
เราต้องมาฝึกทำของเล่นก่อน
อ่า
ค่ะ
อ่าแต่วิธีเล่น
ค่ะ
ช่วยถือให้หน่อยนะ
ค่ะ
เราซ่อนเชือกเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้นะ แล้วก็ดึง ครับ
อันนี้เรากำลังจะทำเป็นใบไม้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใบไม้ที่เป็นตุ๊กตาชักได้
ใช่ค่ะ
ทำจากใบไม้อะไรก็ได้เหรอคะคุณ คุณลุงเขาได้บอกไหมคะลูก
ใบใบหูกวาง
ใบหูกวาง
อ๋ออันนี้เป็นใบหูกวา
แล้วเราก็ต้องมาตัดตกแต่งอะไรมัน
ง
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs>
นี่มีม้าไม้ไผ่ด้วยตอนเด็กๆฉันอยากเล่นมาก
อุ้ยจริงจริงมาไม้ไผ
จริงมะแต่มันเหมือน่กับเดินยากเดินยากมะ
ยากมากค่ะ
ยากมากนะ เอ้ยดูดิดูดิ อ้าวไม่เล่นละ ยากเกินนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
เรามาปาลูกดิ่งลูกข่างลูกข่าง
นี่คือลูก
ลูกข่างค่ะ
เหรอ
หนูหนูได้ทันเล่นบ้างบ้างไอ้ของที่มาทำกันวันเนี้ย
ไม่ ทัน
หนูทันเล่นตอนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้ไหม
เล่น
ตอนเด็กๆหนูทันบ้างไหม
แบบเด็กๆเล่นกันมีไหม
เล่นเบเบดค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ที่มันมันมันเป็นเหมือนลูกข่างเหมือนกันค่ะ
เด็ก
แต่ว่ามันชักแบบเนี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
อ๋อเป็นรุ่นใหม่เป็นสมัยใหม
ที่มันที่เวลาชักปุ๊บแล้วมันมีไฟสีข้างๆค่ะ
่ อ๋อมันเป็นสมัยใหม่ลูก
มันมันจะไม่มีเชือกอะไร
ค่ะ
มันไม่มีเชือก
ที่มามานั่ง
ใช่ค่ะ
ไง
พันแล้วปาไปไม่มีอะไร
โอ้ไม่มีไม่มี
มันมันจะคล้ายๆเชือกค่ะ แต่เหมือนกับว่ามันเป็นอันนี้มันใช้แรงดึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่เบเบก็ใช้เป็นแบบเหมือนที่ชักออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ
อ๋อก็คือมันทันสมัยกว่ายุคเราไงคุณพี่
ืม เรากับน้องนี่ต่างคนคนละ generation กันมากๆเลย
ต่างกันมากเลย อุ้ยหลายมากเลย
ค่ะ
นี่นี่
นะอ่ะเรามี
ใช่ค่ะ
นี่โชว์โชว์
ตัวอย่างให้ให้น้องสมาย
ค่ะ
โชว์
อันนี้
โชว์
ค่ะ
นะคะสมายทำเองเลยค่ะ
ฮะ
น้องน้องไม้น้องไม้เป่าสิคะ
แต่ว่าไม่ได้เหลาไม้ไผ่เองค่ะ อันนี้เขาจัดเตรียมอุปกรณ์มาให้แล้วติดกาวอย่างเดียวค่ะ
อ๋ออ่ะเออเอออ่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เหมือนเป็นนกนกหวีดค่ะ
นกหว
มันจะเป็นนกหวีดได้
มันี
ด
ยังไงคะ
เหมือน มันมันเหมือนเป็นที่เรียก
อ่า
มันทำเสียงนกค่ะแล้ว
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ไปทำมาแล้วก็เมื่อกี้นี่ที่เห็นในภาพ
ใบหูกวา
ใช่ค่ะ
ใบหูกวาง
ง นี
ก็ชั่กชักเงี้ยค่ะ
ใครจะรู้ว่าตุ๊กตุ่นตุ๊กตาหน้าตาอย่างนี้น้องสมายวาดเองนะจ๊ะ
เล่นเล่น ค่ะ
น่ารักเปล่า
ดูน่ากลัว
เป็น
กรามใหญ่
ดูฟัน
ตุ๊กตา
กราม
เป็นตุ๊กตาคิ้วตกด้วย
กรามใหญ่นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ ไอ้ตอนหนูเลือกใบเนี้ยสีมันเป็นอย่างนี้เลยป่ะจ๊ะ
อันนี้ใบหูกวาง
ไม่อะวันวันนี้มันเจออะไรมาเยอะมันเลยดำค่ะ
โอ
แล้วคอค้อมันจะไม่ค่อยอยู่แล้วด้วยนะณจุด
พอมันไม่ไหว
ค่ะมันเริ่ม
นี้
แล้ว
ฉีก
นะฮะอ่ะหลังจากที่
อ่ามาแล้วไปไหนต่อบ้าง
บอกว่าไม่หยุดนะใช่ป่ะทำต่ออีก
ค่ะ
ไปไหนไปไหนไปไหนมีภาพให้ดู
ไปไหนต่อคะ
ก็เข้าไป
ต่อไหม มาเอาภาพมาให้น้องสมายดูหน่อยค่ะไปพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ
นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าน้องสมายเล่าเลยเป็นยังไงบ้างข้างใน
ก็ อันนี้ อันนี้ก็เข้าไปดูปุ๊บก็เขาก็แนะนำต่างๆค่ะพวกแบบ การเกษตรที่ในหลวงเขาแนะนำเกี่ยวกับ
อ๋ออันนี้คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรใช่ไหมคะที่ข้างในเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเรียกว่าเป็นการเกษตรในโครงการในพระราชดำริหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นจุดแรกนะครับเป็น
ใช่ไหมคะเออ
อันนี้เขาก็พาไปดูรูปปั้นที่ใน
จุดในเรื่องของพระราชวิถี ในวิถีเกษตรของคนไทย
เนี่ยค่ะวันพืชมงคล
นะครับเป็นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
อ๋อ เหรอเหรอเหรอ
อ๋อที่เราเห็นเป็นขบวน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหุ่นนะจ๊ะ
เป็นหุ่นขี้ผึ
ค่ะ
เอ้อเราก็นึกว่าเอ๊ะเขาตั้งขบวนอะไรกันตรงนี้ใช่ไหม
ง คุณพี่ก็นึกว่าอุ๊ยโอ้นึกว่าเขามาตั้งเลยอย่างนี้อุ๊ยเหมือนมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปไหนต่อคะหนูจำได้ไหม
อันนี้ก็พาไปดูประวัติค่ะ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะว่า
อ๋อทำอะไรมาพระราช
ท่านเคยไปที่ไหนบ้างใช่
อ๋
กรณียกิจ
ค่ะ
อ
อืม
อันนี้ยัง
อ่ะเราก็ค่อยๆดูไป
ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็ไปเดินชมแล้วก็ไปกับน้องๆด้วย
ค่ะ
น้องๆจากโรงเรียนอะไรนะคะน้องไมค์
ท่านธัญลักษณ์
ธัญลักษณ์
ท่าน ท่านธัญลักษณ์ปทุมธานี
อ๋อ โอเคนะคะก็ไปด้วยกัน
อ๋อ นะ ก็ไปดูวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวน
ค่ะ
ไปดูเกษตรกรของไทยเราเกษตรกร้รมต่างๆนานายังไม่หมด
ในด้วย ใช่แล วอืมอะไรคะ
ยังได้ไปดูภาพยนตร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์ด้วย
อืมอ่าไหนขอดูหน่อย
สามมิตินะคะ
โอ้ได้ดูสามมิติด้วย
ฉายเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ใช่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
พระราชกรณียกิจของ
ใช่ค่ะพระราชกรณียกิจที่ที่ท่านได้ทรงแบบคิดค้นต่างๆอะไรต่างๆเมื่อืเราเช่นไบโอดีเซล
อ ม อ๋
อ๋อ
แล้วก็ฝนฝนเทียมอย่างเงี้
อ
ใน
ยความหมายของมันก็
ค่ะ
อ๋อ
คือในหลวงเขาทรงไปทุกที่แล้วเขาเห็นแต่ละที่แห้งแล้งเขาเลยคิดคิดค้นต่างๆตั้งแต่ฝนเทียมแล้วก็ไปจนถึงไบโอดีเซล
อือฮึ เห็นเรียกว่าในหลวงทรง รักคนไทยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะว่า เดี๋ยวเราจะ ดูต่อด้านนอกนะครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่จะพาเดินชม
โอเคค่ะ
หลายๆ ที่ไป
ค่ะวันนี้ก็หนูและช่อง Act Channel ก็อยากจะมอบ สิ่งนี้ค่ะเพื่อที่จะช่วยร่วมสร้างให้
เขย่าก่อนมันจะได้คิดออกนะ
น้องรุ่นๆต่อไปและเด็กรุ่นต่อไปได้ทำของเล่นพื้นบ้านแบบนี้อีกค่ะ
เออ
ครับด้วยความยินดีครับ
ก็อยาก ค่ะ
ก็ขอขอบคุณน้องสมายมาแวะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็ได้ทำของเล่น
ค่ะ
พื้นบ้านที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติคลองหลวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่ อ่า อ่ะมาให้น้องสมายพูดถึงว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ไปมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ พอไปถึงปุ๊บเจอพวกน้องๆเขาก็ดีใจค่ะ เห็นน้องๆเขา
ค่ะ
อืม
นั่งรอกันนะคะ
อ๋อเหรออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะมา
เออ แล้วยังไงมาแล้วพอไปพิพิธภัณฑ์นี้ได้อะไรบ้างไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
ได้ได้ได้ความรู้ได้ได้
อื ม
ได้เห็นพระราชกรณียกิจได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่เขาพาเราไปดูอะค่ะ
อืม อ่าฮะนะคะ
อืมก็ต้องขอบคุณคุณคุณลุงด้วยนะ
ค่ะขอก็
คุณลุงทวีทรัพย์เนาะ
ขอขอบคุณคุณลุงมณีทรัพย์
มณีทรัพย์นะคะ
ใช่มณีทรัพย์แล้วก็มีคุณติงลี่ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะคะ
พิพิธภัณฑ์นะ
ใช
ค่ะ
ทุกคนเล่ยที่ได้มาพาน้องสมายไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ใช่แล้วนะค
น
ค่ะ
ะ
ะ